มาแล้วจ้ะช่องธรรมดา Channel สวัสดีจ้า มาเบิ่งพ่อเลาเจาะอัน อันนี้จ้ะ เจาะรูเฮ็ดท่อ ท่อไว้ถ้ายามเปลี่ยน เปลี่ยนอ่างจ้ะเปลี่ยนน้ำปลา วิธีการเฮ็ดของเพิ่นเนาะ แต่ละคนก็ แตกต่างกันไปก็ว่าไป บัดยามเราล้างเราจั่งค่อยสิบ่ได้ มาอั่นตักออกแล้วค่ะ มันเมื่อยมันตักออกมันเมื่อยเนาะ นี่จ้ะ เพิ่นก็ปิดข้างนอกปิดข้างในเนาะ บางคนก็อาจสิรู้แล้ว เครื่องมืออุปกรณ์ มื้อเช้าไปซื้อต้นบัวมาจ้ะ ซื้อมาสามมัน สามกอ นี่เอามาใส่ได้นี่ เอามาใส่ให้ปลาดุกหน่อยจ้ะ มีหอยพร้อมนั่นนั่นนั่นหอยปังหอยปัง หอยปังจ้ะ <laughs> บ่มีคู่ บ่มีคู่มันสิออกลูกจั่งใดน้อบัดนี้ ต้องได้ไปหามาใหม่อีกจ้ะ มาให้เพิ่นนั่น ผสมพันธุ์ มีแต่ปลาดุกน้อยจ้ะอยู่ในนี้อยู่ในนี้อยู่ในอ่างนี่มีปลาดุกเอ่อ ร้อยโตจ้ะ อืมเมื่อวานนี้ก็ ให้พ่อ เฮ็ดท่อน้ำล้นให้จ้ะหม้องนี้ บ่ทันได้แล้วเดี๋ยวอีกสักพักสิให้เพิ่นมาต่อเป็นสามทางให้ตรงหนึ่งก็เอาไว้ถ้า เปลี่ยนน้ำปลาเนาะทางหนึ่งเอาไปเปลี่ยนน้ำปลาทางหนึ่งเป็นท่อน้ำล้นจ้ะ ในรูเดียวกันเลย อืม ไปซื้อดอกบัวกระถางบัวมาเมื่อกี้อยู่ในนี่มีสองกระถางเลยจ้ะ อยู่นั่นกระถางหนึ่ง อันนี้ผ้าสแลมจ้ะไปซื้อมา สิมาครึ่งนี่ สิมาครึ่งหลังคาให้เพิ่นจ้ะ มันร้อนบัดยามฝนตกน้ำมันค่อยสิบ่ได้ซัดลงอั่นในอ่างเนาะ มันก็สิได้ค่อยๆย่อย มันก็ได้ชะลอความเร็วของน้ำความแรงของน้ำพร้อมจ้ะ อืม พ่อเลากำลังหมุนออก ปิดไว้ก่อนจั่งค่อยสิเอาสามทางมาใส่ เลี้ยงไว้พอเป็นหมู่จ้ะเหงาเหงาอยู่บ้านเหงาเหงา อืม มีดอกบัวด้วย น้องบ่ขึ้นมาแล้วจ้ะน้องกินเหยื่ออิ่มแล้วกินอาหารอิ่มแล้วอยู่ข้างล่างแล้ว เพิ่นว่าให้อาหารมื้อละสองเที่ยมาจ้ะขอนไปซื้ออาหารมาเนาะ เพิ่นว่าให้ตอนเช้าเก้าโมงกับบ่ายสามค่ะอันนี้ก็เทปูน เทปูนซีเมนต์ ลงแล้วบัดทีนี้ก็สิ พ่อกำลังเฮ็ด เฮ็ดท่อ เฮ็ดท่อน้ำทิ้ง ให้น้ำเราเปลี่ยนท่อแล้วสิขังน้ำไว้ประมาณหนึ่งถึงสองอาทิตย์จ้ะ จั่งค่อยสิเอาปลาลงได้ นี่นี่ มาเบิ่งกัน พอเฮ็ดสามทาง ทางหนึ่งปล่อยน้ำถิ่มจ้ะทางหนึ่งเป็นท่อน้ำล้นจ้ะ นี่มันยามเราเปลี่ยนเปลี่ยนอ่างเนาะเราสิปล่อยน้ำถิ่มทางหนึ่งเราก็เปิดจุกออกทางหนึ่งก็สิเป็นท่อน้ำล้น พอจะปล่อยน้ำถิ่มแล้วเราก็ปิดจุกไว้ อืม แน่นแห้งบ่พอ
เก้า
เก้าเลยเก้า เอ้า อยู่บ่ถึงน้ำบ่
เชื่อเอาม้วนเหรอ
เบิ่งเล็บพี่น้องเอ้ยอย่าเบิ่งเล็บเบิ่งเล็บหนู นะจกอันจกต้นบัวไปจ้ะเอาปุ๋ยใส่ในกอบัวพุ่นนะเล็บตะขี้เดียดแห้ง จกอันกอบัวเอาปุ๋ยใส่ในบัวจ้ะอยู่ในนี่มีสามกอเด้ อยู่ในนี่บัวมีสามกอ ให้น้องปลา น้องปลาดุก นี่จ้ะอันยาวๆนี่ก็คือท่อน้ำท่อน้ำล้นจ้ะนี่พอท่อน้ำล้นมันบ่สูงโพดบ่ เอาให้มันเคิงเออเอาให้มันเคิง
ตัดออกตัว บ่ทันเลี้ยวเนาะ
อ๋อ นี่นี่ทางหนึ่งทางหนึ่งเป็นท่อน้ำอันนี้จ้ะทางหนึ่งเป็นท่อน้ำ
แย่ไว้แย่ให้มันกินเห็นบ่มันแย่แย่เห็นบ่ให้มันกินหลายหลายมันบ่กิน
น้ำทิ้ง ท่อน้ำถิ่มจ้ะทางหนึ่งเป็นท่อน้ำล้น น้ำถิ่มบัดยามเราเปลี่ยนอ่างเนาะเฮาก็สิมาเฮาก็สิมาหมุนตรงนี้จ้ะ นี่แหละเฮาก็สิมาหมุนตรงนี้ออก หมุนตรงนี้ออกปล่อยน้ำถิ่มแล้วก็เปลี่ยนน้ำเดือนละเที่ยแล้วจ้ะเพิ่นบอกมาผู้เพิ่นเลี้ยงก่อนเพิ่นว่าให้เปลี่ยนเดือนละเที่ยมันยังค่อย เอ่อน้ำบ่เสียแล้วก็จ้ะก็สิส่งผลดีต่อปลาเนาะปลาที่เฮาเลี้ยงเนาะ อันนี้เป็นท่อน้ำล้นจ้ะพ่อก็ต้องตัดออกประมาณจักจักครึ่งจ้ะเพราะว่า โอ้ยตัวเบิ่งมีอันมีหอนนิ่มนิ่มมากินจ้ะเบิ่งนิ่มเพิ่นมาเอาน้ำหวานเกสรน้ำหวาน
นิ่มนิ่ม
มิ่ม ธรรมชาติ ตอนแรกมีสี่ตัวจ้ะมันนี้ใหญ่กระถางนี่มามาไว้ทางนี้เพิ่นก็เลยบินหนี ธรรมชาติเราสร้างเองได้ในบ้านเรา
เจ้าบาทนี่เสร็จแล้วนี่
อืม
ซื้อมาหน่อยแต่พอดีพอนี่
นั่นเด้ก็วัดใจแล้วนี่เด้ นี่เครื่องมือพออุปกรณ์
เนี่ยปาดออกเลยนี่ปาดออก
ต้นดาวเรืองจ้ะต้นดาวเรือง นี่ก็เป็น อ่า กระถางปลาหางนกยูงปลา ปลาทองปลาเงินปลาทองจ้ะมีสามกระถางอีกกระถางหนึ่งอยู่ทางพูนนั่น อีกกระถางหนึ่งอืม เมื่อกี้ก็เฮ็ดผ้าสแลมกับพ่อจ้ะ ผ้าสแลมขึงใส่บ่ให้มันอัน อันนี้บ่ให้มันแดดลงโดยตรง เพราะว่า เดี๋ยวได้กันน่ะนี่น้ำจากกันฝนน้ำเพราะว่าสังกะสีเฮาบ่ได้ใส่ห้างลิ้น ก็เลยแบบว่ากันกันความแรงของน้ำเนาะกันความแรงของน้ำบ่ให้มันไหลลงมาใส่ ใส่บ่อปลาเฮาโดยตรง บ่อนี่บ่คันได้บ่คันได้มีน้ำเพิ่นมีปลาจ้ะเพราะว่า สิเอาน้ำเตรียมน้ำไว้จัก อาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนจะเอาน้ำใส่ไว้เพราะย้านปลามันน็อกเนาะ อืม นี่ก็สิต่อท่อ ใส่กับหม้องนี้จ้ะเป็นท่อน้ำน้ำล้นกับน้ำเสีย ท่อต่อให้มันแบบ ให้มันมีสามทางจ้ะ ให้มันมีสามทางคือจั่งกันกับทางนี้ เฮ็ดจั่งซี้เลยจ้ะ ยามเราสิเปลี่ยนน้ำเราก็ถอด ถอดจุกตัวนี้ออก อืมยามนี้ก็เป็นท่อน้ำล้นจ้ะยามมันล้นมายามมันขึ้นมาฮอดประมาณนี้นะจ้ะมันสิล้นออกตรงนี้จ้ะ มันก็สิบ่ได้น้ำก็สิบ่ได้ขึ้นมาฮอดปากอ่าง แล้วก็ปลาก็สิบ่ได้ออกไปนำน้ำจ้ะเพราะว่าปลาดุกนี่มันมักสิเล่นน้ำเนาะเวลาฝนตกฝนหยังสิจ้ะ ก็เลยเอาผ้านี่มาใส่เพื่อที่สิอ่าชะลอความ รุนแรงของน้ำบ่ให้มันลงในบ่อของปลาโดยตรงจ้ะให้มันสิให้มันค่อยๆย่อยค่อยๆย่อยลงเนาะ นั่นซื้อมาครึ่งใส่ครึ่งก็พอจ้ะ ครึ่งใส่กับหลังคาเรือน อืม มีดอกบัวดอกบัวมีสีเหลือง ในสีเหลืองแล้วก็ สีชมพูอ่อน สีม่วง งามจ้ะ มันเหลียวบ่เห็นปลาดอกจ้ะเพราะว่าอยู่ข้างล่างมันมีดินนำจ้ะเอาดินใส่ไว้ให้ปลาปลาดุกมันมักผู้เฒ่าว่าปลาดุกมันมักสิมุดดินเนาะมันก็เลยขุ่นอยู่ตลอดจ้ะ มันมักเล่นดินก็เลยเอาดินใส่ลงไปไว้ประมาณจัก ข้อมือหนึ่งนี่จ้ะประมาณสูงความสูงจักข้อมือหนึ่งจ้ะ เฮ้ยหอยหอยหอย หอยปังได้เลยจ้ะ หอยปัง ไปเอามาก็พอ มีอันเดียวจ้ะบ่มีแนวให้เพิ่นผสมพันธุ์ ก็มื้อใดว่างๆสิออกไปทุ่งไปเอา ไปหาเนื้อคู่ บ่นั่นก็สิไปเอาปลามาลงอีก ทำการเตรียมน้ำก่อนก่อนที่สิเอาปลามาลงเนาะ อืม จ้ะอันนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะเพราะว่าก็มีให้เบิ่งแค่นี้จ้ะ ถ่ายถ่ายถ่ายแค่นี้เองเพราะว่าอยากมีคลิปลงนำเพิ่นเนาะก็บ่มีคลิปลงจักเทื่อ เดี๋ยวเขาสิบล็อก <laughs> YouTube สิบล็อก ก็อันใดผิดพลาดอันใดยังบ่ดีพอก็แนะนำกันเข้ามาได้เด้อจ้ะเพราะว่าบ่เคยเลี้ยงบ่มีประสบการณ์แหมจ้ะแนะนำได้จ้ะสิได้แก้ไขหรือปรับปรุง แนะนำได้เนาะ คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า ฝากไว้เพียงแค่นี้แล้วจ้าเนาะ สวัสดีค่ะ